สาม เอ็กซ์ Shop ไอ ดี Game บริการขาย ไอ ดี M ล้วนและโอน M ในราคาถูกสุดคุ้มมาพร้อมกับบริการสุดรวดเร็ว ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม อย่าลืมนะครับผม สาม เอ็กซ์ Shop ไอ ดี Game ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรมในฟีฟ่าออนไลน์สี่กันอีกเช่นเคยครับผมเป็นเหมือนเป็นกิจกรรมล่าตำนานไทยเป็นเวอร์ชั่นที่สองนะ Road to Thai Legend ครับผม หนทางสู่ตำนานไทยครับผมก็เหมือนเดิมครับไม่มีพลาดอยู่แล้วครับกอราอีอีนะไม่มีพลาดอยู่แล้วครับก็ กติกาก็น่าจะคล้ายๆเดิมครับผมมีให้เลือกเอ่อกล่องละหนึ่งเหรียญกับสองเหรียญอะไรทำนองนี้ของรางวัลข้างในก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันเป็น hot top ยี่สิบกับ top สามสิบส่วนอีกนึงเป็นสามสิบกับห้าสิบเหรอโอ้ ได้เรื่องได้เรื่องกันอยู่ทีเดียวได้เรื่องกันอยู่ทีเดียวแต่ว่าเหมือนเดิมครับเป้าหมายสูงสุดของเราคือไอคอนแล้วก็อันนี้แลกเท่าไหร่ก็รับรางวัลไปตามนั้นในนี้ทั้งเซิร์ฟ โอเคต้องแลกอย่างน้อยหนึ่งเหรียญถึงจะได้รับโอเคไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราอ๋ออันนี้แล้วก็มีห้า ห้าตั๋วใช่ไหมมาแลกตำนานไทยอีกเช่นเคยโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับทุกกิจกรรมแม่งแทบจะกลายเป็นธรรมเนียมของช่องกอราอีอีไปแล้วครับผมก็คือ กิจกรรมมาใหม่ประเดิม ห้าพัน ครับโอ้ยต้องเล่นแรงโอเคไปเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยครับผม คลิปนี้ห้ามถึงหูคุณแม่ครับ <laughs> โอเคแลกเลยอ๋อเดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้มันก่อนอันนี้ผมเก็ตอยู่เหมือนเปิดเปิดแผ่นป้ายตามเกมโชว์อะไรอย่างเงี้ย ไป สิบล้านมันต้องได้รางวัลแจ็คพอตใช่ไหม โอเคเราได้รางวัลแจ็คพอตแล้วเราก็จะเลื่อนขั้นไปโอเค ว่านี้หน้าสุดท้ายเลย เห็นนะ ไอเวน ไป โอ้โหดาบสามสิบ โอ้โห โอเคได้ไวอยู่วันนี้พัน M มา พัน M พัน M แม่งอันสุดท้ายแน่เลยโอเคได้อยู่สุดท้ายครับตำนานไทยมา มา เอ้ยเลือกได้เลยเหรอ อันนี้คือเลือกได้เลยเหรอ เลือกได้เลยครับ เอาใครดีอะ เอาใครดีอะ อืม ผมไม่สนราคาแล้วกันเพราะว่าผมจะเอามาลองเล่นครับเอา เอา อืมปิยพงษ์หรือหรือ หรือโคซิโก้ดีครับ เอาโค้ดก่อนมา มาเอาโค้ดก่อน โอ้โหไอ้เหี้ย เปิดได้เลยได้เลยเหรอโอ้ยอย่างนี้ดีว่ะโอเคเราหมุนยับยับครับ โอเค
ยาวๆไปอีหนูอันนี้อันสุดท้ายสองทีแล้วนะ โหยเวน เออกูจะหมดแล้วเนี่ยไม่เป็นไรกดไปโอเคมัน
ล้านอุ้ยยังรวยอยู่นะเนี่ย โอเค โอเค เอ่อ เอาพี่ตุ๊ก มา พี่ตุ๊กมา โอเค ท้ายเลยเหรอเนี่ย โอเค ทศตวรรณแน่นอนสีปาน ครบครับ ผมได้ครบห้าตัวแล้ว โอเค เอ้ย ได้ว่ะ <laughs> ได้ว่ะ ได้ว่ะ เอาใครดีอะใครแพงสุดอะ เอาโค้ดแล้วกันโค้ดผมชอบโค้ดสุดครับ โอเคไหม มาเดี๋ยวเราไป ไฮไลท์หลักแล้วกันครับ เหมือนเดิมครับธรรมเนียมช่องกอราอิอิครับผม ก็กล่อง ยังไงเราต้องกดสองร้อยทีหนึ่งครับ ยังไงเราต้องกดสองร้อยทีหนึ่งครับ เป็นธรรมเนียมเลยครับว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเราต้องกดสองร้อยทีหนึ่งเว้ยมัน ไม่ได้อะมันเหมือนเป็นแบบ signature ไปแล้วครับไอ้เหี้ย ยังไงก็ตามครับใครจะว่ากล่องหนึ่งดียังไงสิบครั้งดียังไงยังไงก็ตามธรรมเนียมคือต้องประเดิมด้วยสองร้อยหนึ่งครั้งครับผมโอเค กล่องพรีเมียมครับผม ไทยเลเจนด์ สองร้อยเหรียญ สองพัน บาท จัดไป ตำนานมาหน่อยพวก ตำนานมาหน่อย เฮ้ย มีเปล่าแสงสีนี้คือ โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย โคตรเค็ม <laughs> โคตรเค็ม ไอสัตว์เค็มปีโอ้โหเค็มเหี้ย แก้มืออีกทีว่ะ อีกสองร้อยไป แก้มืออีกที โอ้โหสีเดิมเลยจบแล้ว โอ้โห โอ้โหเค็มเค็มจัดโอ้โหไอ้เหี้ยหนักเลย <laughs> หนักเลยหนักเลยหนักเลยสัตว์ ทีละสิบครั้งไปหนักเลยเหี้ยหนักเลยหนักเลยหนักเลยกูหนักเลย โอ้โห สภาพดูไม่ได้เลยครับไอ้เหี้ย top สามสิบ top ยี่สิบบวกห้ายังไม่มีเลยนะ โอ้โห อีกสามครั้ง โอ้โห สองครั้งสุดท้าย โอ้โหครั้งสุดท้ายไอ้เหี้ยสักสัก ไฮไลท์สักอันหนึ่ง โอ้โหแม่เย็ดการันตีความเค็มที่คุ้นเคยครับน้องกอราอีอีครับ โอ้โหไอ้เหี้ยเค็มปื๊ดเลยอ่ะ แบบเค็มแบบ <laughs> โอ้โห โอ้เหี้ยเอ้ย เค็มจัด เค็มจัดโอเค โอ้โห ไม่มีไฮไลท์เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอคงไอคอนตำนานธงตำนานไทยไม่ออกเลยครับแม้แต่ใบเดียวครับยี่สิบ ไอ้เหี้ยหรือว่ากูกูควรจะเลิก signature นี้ดีวะ มาครับเมื่อกี้ผมก็ไปเปิดเงินมานะตอนแรกเรามีอยู่หมื่นสองใช่ไหมตอนนี้เรามีสองหกเราได้มาหมื่นสี่พันล้านก็ อยู่ในเกณฑ์ประมาณกลางๆนะกลางๆค่อนดีสำหรับเฉพาะเงินนะแต่ว่าแพ็คเรานี่ แน่นอนเราไม่มีลุ้นตำนานเราไม่มีลุ้นตำนานไทยนะครับเราไม่มี top สามสิบบวกห้าอะไรแต่ว่าผมมี top ห้าสิบบวกห้าอะไรพวกเนี้ยเนี่ยปีฮอตเนี่ยบวกสามอันเนี้ยคือมันเป็นของของที่ส่งมาค้างจากค้างจากคราวที่แล้วก็คือเหมือนแบบว่ามันส่งมาช้าอะไรทำนองเนี้ยมันส่งมาไม่ครบอะครับก็ก็ค้างมาจากที่แล้วคราวนี้ก็น่าจะมีค้างยกยอดไปคลิปหน้าอะไรอย่างนี้แหละประมาณนั้นครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกันครับผมเดี๋ยวเริ่มกันที่เอ่อบวกหนึ่งถึงบวกห้า multi-class แปดสิบเก้าสิบบวกไปลุยเลยครับไปสิบใบเลยไป คือต้องมาหวังรวยจากพวกนี้แล้วล่ะไป ต้องมาหวังรวยจากพวกนี้แล้วล่ะครับ เฮ้ยวิ่งมาเอ้ยโอ้โหดิมาเรียเหี้ยปีอะไรเนี่ยโอ้โหไอสัตว์ไม่น่าแพงอ่ะ โอ้โหดิมาเรียยิงขวาแพงปะหุ้ยก็ได้อยู่นะ <laughs> ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่พันหกร้อยสี่สิบล้านครับ อังเคลดิมาเรียโอ้โหถัดมาเป็นวีล่าบวกสามโอเคได้อยู่ได้อยู่อีกแปดชิ้นไป ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอเค มามา มาหวังลุ้นกับแพ็คพวกนี้แหละปีฮอตเบอร์สิบโอ้โหสเปนจอร์ดี้อัลบาขายอยู่ในปาเลโคเหรอโอ้โหหนักเลย หนักเลยปาเลโคนี่หนักเลยนี่มาหลงมาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไปเปิดเลยครับ multi-class เอ็น จี โอเคข้ามเลยควินซี่อุ้ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านเลยเหรอโปรเมส อ๋อมันวิ่งเร็วจัดเลยวิ่งร้อยสิบเอ็ดเลยนะวิ่งอย่างไวครับสามถึงบวกห้าโอ้โห แปดสิบห้าบวกไป come on ปีฮอตบวกห้ามาเจ๋งๆมา เฮ้ยโห ใครวะ กรีดเหรอโอ้โซกเตสปาปาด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 าลอส <laughs> ชื่อแม่งเรียกยากเหลือเกินปาปาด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 าลอส โอเคถัดมาครับผมบวกสามถึงบวกห้าแปดห้าบวก multi-class ไปหกชิ้นยังไง ยังไงเจ๋งๆหน่อย วิ่งมาโอ้ย อะไรเออ ใครวะนิโคล่าเปเป้เหรอปีอะไรเนี่ย วันทูวอตบวกสี่โปครับไป บวกสามถึงบวกห้ายี่สิบเอ็ดชิ้นนะเราเปิดหนึ่งชิ้นก่อนเอาเลิกเอาชัยครับเราเปิดสิบสองทีไม่รู้สล็อตจะเต็มเปล่าเหมือนใกล้จะเต็มนะวิ่งว่ะ โอ้ใครวะเนี่ยคาบาคาววะเนี่ย หนวดเฟิร์มมาเชียวปีอะไร ยู ซี แอล วะเฮ้ยบวกสามคุยบวกห้าน่าจะพอได้อยู่นะ เปิดสิบชิ้นเลยไป เปิดสิบชิ้นเลย come on ลียงเดปาย โอกแน่ เท่าไหร่โหบวกสี่ด้วย แทบจะ จี จี บวกสี่นี่กูแทบจะ จี จี โมซาร่าฟาเบียงลุย อีกสิบใบไป Come on เจ็ดพันแปดพันล้านมีไหมโอ้โหจบแล้ว จบแล้ว ฮอลแลนด์รุดฟานิสรอย บวกห้า สี่ร้อยยี่สิบล้านโอ้โห ผมว่าคลิปนี้ผมแม่งยับว่ะ ยับครับผมว่ายับครับ ต่อเลยอันนี้แล้วกัน บวกห้าเหรอเก้าสิบเหรอ โอ้โหแม่งหลายปีจังวะ อืมเปิดแม่งไปเลยแล้วกันแปดชิ้นไปไปเลยขอลั่นลั่นขอลั่นลั่น ขอลั่นลั่น ไอ้ฮอตโต อือโอ้โหแกเรตเบลไอสัตว์เอ้ยเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยสี่พันห้าเหรอ ก็ได้อยู่นะ ดีอ่ะดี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 โอเค รายการโอ้โห ดีเลยครับดีเลยดีเลยสี่พันห้าร้อยล้านโอเคมา อันนี้ก่อนแล้วกัน ไปห้าสิบบวกสามไป ไอ้ตัวละพันล้านอะเต็มที่สองพันล้านอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ตัวแพงๆ เอ่อเบอร์สามอิตาลีบาเลซี่มาเนี่ย ใครเนี่ยคานาวาโลบาเลซี่คานาวาโลครับสองร้อยหกสิบสามล้านออกมา อ่าถัดมาที่ อันนี้แล้วกันบวกสองถึงบวกหกสองชิ้น บวกหกสักใบเดี๋ยววะไป บวกหกสักใบไปตัวอะไรก็ได้บวกหกสักใบไป กูว่าบวกสองแน่เลยเบอร์สิบแปดบราซิล ซี เอฟ เปเล่เปเล่บวกหกวู้ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ล้านเองเหรอทำไมถูกจังวะ โอ้ยเยี่ยมาต้าบวกหกเยี่ยได้บวกสองตัวโอเคนะ ไปเยี่ยบวกสามแม่งโปกไอ้สัส ไป เดินมาเนี่ยวิ่งมา เบอร์สามอีกแกอิตาลีอีกแก ไม่ แอล บี เหรอเมาดินี่เหรอมาได้อยู่ห้าร้อยล้านครับมา เดี๋ยวไป ใบเดียวไอ้เหี้ย ถ้าตำนานมาก็เฮแต่ยากครับไปเปิดแม่งไปเลยไป ยากยากไอ้เหี้ยยากครับโอกาสแม่งกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหอีสัตว์ นี้เราเหลือบวกห้าล้วนแล้วนะเป็นดาร์ฟแล้วครับเอาสองร้อยก่อน สองร้อยบวกห้าไป สองร้อยบวกห้าแพงสุดก็โรนัลโดเหมือนเดิมครับสองโดกุลิต เอามาเหี้ย top สามป่ะไป ลุยเลยสอง top สองร้อยนี่ลุ้นยากเหมือนกันครับแต่ก็ลุ้นได้ครับ วิ่งมา เออโอ้โห โอ้โหมาโคตรร้อยโอ้โหโอซิลเหรอโอซิลวะ โอ้ยเหี้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะสำหรับ top สองร้อยได้ตัวได้ตัวได้โอซิลร้อยสองเก้าร้อยมาได้อยู่ได้อยู่ top สองร้อยครับไอ้เหี้ย top สองร้อยโอเคมาถัดมาที่ top ร้อยครับ top ร้อยครับ เหมือนเดิมครับสองโดครับสองโด สองโดไป สองโดไปสองโดไป ไปเลยไป Come on baby Come on baby เบอร์สามอิตาลีอีกแก คานาวาโรเย้ได้อยู่มากอีพันสามร้อยล้านไม่ค่อยดีว่ะ ไม่ค่อยดีอยากได้แพงกว่านี้ครับ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดี โอเคใกล้หมดแล้ว top ห้าสิบไปมึงขยับเข้ามาสักทีมึงสองโดมาทีเดียววะ สองเดอร์ทุยสองโดลุดคุลิตยูเซบิโอไป come on ไผ่ก็ได้ ไผ่ก็ได้ อุ้ย โอ้โหเบอร์ยี่แปดเลยวะโอ้โหโปรตุเกสเดโก้จบแล้วสัตว์ จบแล้วจบแล้ว โอ้โหจบแล้ว จบแล้ว วันนี้รับความเค็มไปเต็มรูปแบบครับ รับความเค็มแบบเต็มรูปแบบครับ โอเค มาถึง อันนี้ไฮไลท์เท่าที่จะไฮไลท์ได้แล้วล่ะ ถ้าได้ฟันไดนี่ก็เปมเลยนะฟันไดเท่าไหร่ ราคา โอเคเจ็ดพันล้านแปดพันล้านมาฟันไดบัปเป้ซอนทึงมินเราเปิดได้ไปแล้วนะบวกห้าครับฟันไดบัปเป้มา ไปเอาเลยเฮียเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุยซัวเรสโอ้โห เฮ้ยแพงอยู่นะ สี่พันสามร้อยล้านเอ้ยโอเคกูกูนึกว่ามันจะถูกโซเลสมันฟอร์มไม่ค่อยดีหลังๆเอ้ยแพงอยู่นะครับเนี่ย แพงอยู่นะแพงอยู่นะลุยโซเลสเอ้ยได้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 สี่พันล้านโอเค โอเคจะว่าเกลือไหมวันนี้ก็ อืมเอาจริงๆก็เกลือนะ <laughs> เกลือแหละเกลือแหละ โอเคแต่ว่ามันก็พอมีตัวแบบหลักพันล้านพันล้านมาให้พอได้ชื่นชุ่มชื่นหัวใจบ้างครับผมแล้วก็เราเปิดเงินได้ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าโดยรวมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คราวอื่นมันดีกว่านี้ไงโอเคแต่ไม่เป็นไรวันมีวันดวงดีมันก็ต้องมีวันดวงแย่เป็นปกติครับเป็นสัจธรรมของโลกมนุษย์ครับเจ๊เคตอนลาไลฟ์โค้ดมาอีกแล้ว <laughs> โอเคยังไงก่อนไปฝากกดติดตามด้วยสำหรับทุกคนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้หน่อยครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม